ให้บอกแล้วคำถามมาจากฝั่งนี้ทั้งนั้นแหละ
อ่า
โชคดี
เรา สลับกันไหมภูมิต้านทาน
อะไรอ่ะ
อะไร
อ่ะ
4 3 2
อ่ะโอเคครับ พอในละครจบก็มาเจอกัน
ใน MV
ใน MV เนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เรียกว่า เข้ากันง่ายเลย
เคมี
ครับ
ค่ะ
กันได้ดี
ก็ด้วยความที่เราเล่นละครด้วยกันมา เราก็เวลาเรามาเจอที่งานอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จูนง่ายค่ะ ก็ด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
มันทำให้สนิทกันยิ่งขึ้นไหมฮะเพราะเจอกันบ่อยไง
มันก็ สนิทขึ้นค่ะ
ณตอนนี้สนิทกันระดับไหนแล้วคะ
มีกี่ระดับครับ
เล่นกับไฟ ใจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่น่าถามเลย ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่า
ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอยู่
ครับผม
ดีขึ้นนี่คือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ก็สนิทค่ะ ก็สนิทขึ้นเรื่อยๆแหละ ด้วยความที่เราเจอกันบ่อยค่ะ
ครับ
แต่ดูเหมือนเข้มจะเขินตลอดเลยเนาะไม่กล้าสบตามุกดาเลยอะ
ครับ ครับ
มันทำตัว
อย่าไปทำตาม
เป็นยังไงความรู้สึกเล่าให้ฟังหน่อย
มันก็เขินนะ คือผมก็บอกกับทุกที่แต่ว่า คืออยู่กับคนอื่นอะผมเก่งมาก ผมสามารถต่อล้อต่อเถียงกับคนอื่นได้ทุกคนยกเว้นมุกดา
คือเราแพ้เลย
แพ้
แพ้ตรงไหนของเขา
แพ้ใจ
เดี๋ยวทุกคน
ให้เขาตอบ แพ้ตรงไหนของเขาทำไมถึงแบบว่า แพ้ตรงไหนของเขา
คือ ถ้าบอกว่าทุกอย่างจะเชื่อผมไหมมันแพ้ทุกอย่างที่เป็นเขาอ่ะ
นี่คือการสารภาพรัก
ไม่ใช่พี่
มุกดารู้สึกไงบ้างที่โหเข้มเขาแบบแพ้ทุกอย่างที่เป็นเราหมดเลยอะ
คือหนูว่าเข้มเขาอาจจะเกรงเวลาอยู่กับหนูหรือเปล่าด้วยความที่ลักษณะนิสัยหนูเป็นคนที่นิ่งแล้วก็ค่อนข้างเงียบ ค่อนข้างต่างกับนิสัยเขาตั้งแต่แรกที่เจอเข้มค่ะมุกก็เลยคิดว่าเข้มน่าจะรู้ว่าแบบคนอย่างเงี้ยเล่นด้วย ได้ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะแบบ คีบขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะจริงๆแล้วมันมีโอกาสไหมที่จะพัฒนาไปกว่านี้มุกดา ในส่วนของ
จะมองหน้าทำไมเนี่ย ก็ คือ จริงๆก็คือทุกอย่างก็ตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่ทำงานค่ะมุกก็ยังแบบก็คุยไปเรื่อยๆแหละ ก็ยังคุยไปเรื่อยๆยังไม่ได้แบบจะโฟกัสอะไรยังไง
ครับ ให้เวลาคอยพยุงไป ดีกว่าเนาะ ครับ
คือจีบอยู่ใช่ไหมเข้ม
ครับฮะ ยัง
เข้มจะขับ
กำลังมองหาช่องทางอยู่ครับ มองหาช่องทางครับ
คือเขาไม่เปิดทาง
พี่ ก็คือด้วยความที่แบบก็คือเวลาทำงานมันสบายใจกว่าค่ะเวลาเราอยู่ในสถานะแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่
แล้วจริงๆมุกดาเขินเขามาเวลาร่วมงานกับเขาอะ
ก็นิด มีบ้างค่ะนิดหน่อย แต่ว่าด้วยความที่แบบเจอกันบ่อย จนชินแล้วถ้าแบบ น้อยมากค่ะที่จะเขินเข้มยกเว้นแต่จะมีซีน love scene ให้เล่นอะไรเงี้ยก็จะเขิน
อืมแล้วเข้มทุกวันนี้เจอเขายังเขินอยู่ไหม
ก็ยังเขินเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติ เราไม่รู้ว่าเราจะชวนเขาคุยเรื่องอะไรดีอย่างเงี้ยครับ ก็ยัง มีเลยแหละ ความเขินของเรา
แต่กับคนอื่นเราพูดเก่งมากเลยนะ
เก่งครับ เก่ง เพราะเป้าหมายเราคือเพื่อนไง
อ๋อ หมายถึงคนอื่นใช่ไหม
คนอื่นคนอื่น
เป้าหมายคือเพื่อนและคนข้างๆคือเป้าหมายคือ
ครับเนี่ย มันก็มีในใจเราบ้างแหละ นะฮะ ครับ
เป็นหมื่นล้านคำนั่นในใจ
เหมือนหนูไม่ได้นั่งอยู่ตรงเนี้ย เหมือนหนูไม่ได้ยินที่เข้มพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างมุกดาเองผู้ชายลักษณะไหนที่สามารถจะชนะใจเราได้
ค่ะ
คนที่จะมาเป็นแฟนเราได้
ก็จริง ๆ อยู่แค่ทัศนคติค่ะ ถ้าคุยกันแล้วตรงกันก็คือจบ ใช่ คือถ้าแบบ คือถ้าโตหน่อยเป็นมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แบบไปข้างหน้าเรื่อยๆ แบบมีความคิดที่แบบพยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ แบบภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอเค ชอบคนที่มีความคิดแนวนั้น
จากที่เราสัมผัสมา
ก็ดีค่ะ เข้มเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเสมอ แล้วก็ตั้งใจในการทำงาน ก็มีค่ะ
ในอนาคตสามารถเป็นผู้นำชีวิตเราได้ไหมคะ
ผู้นำชีวิตเลยเหรอคะ ตายแล้ว เป็นจุดที่ ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ คือหนูก็เป็นคนที่แบบ ดูแลตัวเองมาเยอะเหมือนกัน ตั้งแต่15อะไรเงี้ยไปอยู่ทำงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้าง เวลาคุยกับใครเราจะมีแบบอะไรเยอะแยะที่มองเต็มไปหมดเลยค่ะ
เข้มนะครับผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนเราเขาจะต้องมีลักษณะยังไง มัดผมไหม
ครับ
นิยม
รัดผม
นี่ก็รัดผมใส่เสื้อสีดำ
สีดำเลย แบบนี้หรือแบบนั้น ให้เลือก
เอาเหรอ เข้มต้องเลือกเหรอ
ให้เข้มเลือกนะ
ไม่เข้มต้องเลือกเหรอ
ใช่
มีสิทธิ์ถามคำถามนี้ต้องถามพี่ยง
ก็ชงมาไง เลือกแบบไหนแบบนี้หรือแบบนั้น
จะมัดผมก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ชุดดำก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ก็คือจริง ๆ แค่เข้ากับคุณแม่เราได้ คือเข้าคุยพูดคุยกับคุณแม่เราได้เราก็โอเคแล้วครับ
เคยพาไป
เจอคุณแม่บ่อยไหมคะ
เจอบ่อยครับที่กองเราก็เจอกันบ่อย คุณแม่ก็ไปทำงานด้วยตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคุยกันบ้าง
คุณแม่
อยู่คุณแม่
น้องยังไงบ้าง
แรกๆแม่ก็จะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่นิ่งเนาะแต่ดีอ่ะแต่ดีแม่ก็บอกว่าดีเป็นคนที่รักนวลสงวนตัวดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักพอ หลังจากช่วงปลายๆเรื่องอะไรเงี้ยที่เราได้เล่นกันสนุกสนานกันมากขึ้นแม่ก็บอกว่าเออมุกเป็นคนมีเสน่ห์ดีนะ
แม่ชอบเลยใช่ไหม
เอ็นดูครับแม่เอ็นดูครับ
แม่เลือกคนนี้เลยไหมคะ สุดยอดคำถามฟัง
เอ็นดูครับ สุดก็คุณแม่ก็เอ็นดูครับเอ็นดูมาก
ละครคือ fitting ไปเดือนนี้แล้วป่ะ
ใช่ค่ะเพิ่ง fitting ไปเมื่อวาน
เมื่อวาน
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ต้องบอกว่า
ๆแตกต่างครับ
แตกต่างมากค่ะกับที่เราเล่นโซเวลีแต่ว่าเรื่องนี้ character จะค่อนข้างใกล้เคียงเข้ม
ครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงเป็นคนทะเลนเป็นคน
ใช่ทะเล้นตลกแล้วก็เป็นเหมือนผู้ชายบ้านๆชิลๆแบบเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึง
ครับผม
สุขมุกดาล่ะ
ของมุกก็จะคล้ายๆโซเวลีเลยค่ะก็เป็นสาวจากเมืองกรุงแต่ว่าชอบธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะใช่จะคล้ายๆโซเวลีแต่ว่าจะมีแค่ทัศนคติที่แบบอยากพัฒนาที่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าต้องเป็นจานด่วนมากเลย
อุ้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่คิดว่า จะเปิดกล้องถ่ายทำแล้วค่ะ
จริงๆเราแบบกังวลใจไหมว่าแบบคู่กันไปแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราเวลาเราไปแยกคู่กันคู่กับคนอื่น
แฟนๆจะไม่
แฟนจะไม่ปลื้มไม่อินอะไรอย่างงี้
ก็ไม่หรอกค่ะมุกเชื่อว่าแฟนคลับทั้งมุกทั้งเข้มทุกๆคนเข้าใจเราค่ะว่าคือเราก็ต้องเล่นละครคู่กับนักแสดงคนอื่นๆเรื่อยๆอยู่แล้วคือไม่มีทางที่เราจะมาเจอกันปีหนึ่ง3 ครั้ง4 ครั้งมันก็เกินไป <laughs> คงไม่เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องไปเจอคู่อื่นเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็ support เสมอค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ